จ๊ะเอ๋ท่านผู้เจริญซึ่งมากด้วยปัญญาครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่า วันนี้ก็คือตรงกับวันจันทร์ ที่ 20 มิถุนายน ปี 2565 ก็มาแปลก โอ้ นี่คือส่วนที่เป็นที่ออกกำลังกายข้างนอกจากว่ายน้ำพอดีอาจารย์ที่ควบคุมครูที่เป็น ผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่นี่ก็แล้วกัน ก็รู้จักกันมานานเขาก็รู้ว่าอาจารย์ Daeng guitar เนี่ยอายุแก่แล้ว 72 ปีแล้ว เขาเห็นผมชอบว่ายน้ำบางทีเขาเดินมาคุยผมว่าอาจารย์ไม่ลองมาเล่นพวกนี้ดูบ้างเลย ผมก็บอกว่าผมมันแก่แล้วมันเล่นไม่ไหวมันเยอะแยะจริงๆอาจารย์เล่นไม่เป็นหรอกนะ วันนี้เป็นวันแรกก็เหมือนกับว่า วันแรกที่อยากจะลองดูเขาบอกอาจารย์ต้องลองพื้นฐานน้ำหนักน้อยๆก่อน เขาถามผมส่วนสูงเท่าไหร่ผมบอกผมสูงประมาณ170น้ำหนักประมาณ57กิโลเขาบอกอาจารย์ผอม ใช่ดูเดี๋ยวผมผอมจน ผอมนะ อยากจะดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึงซ้ายดึงขวาดึงขวาดึงขวาดึงซ้ายดึงซ้ายดึงขวาดึงขวาดึงดึง เอวครอบนะ พอดีวิทยากรที่นี่ท่านก็ใจดีก็ เหมือนเป็นลูกหลานกันเพราะว่าเขาเพิ่งอายุประมาณ40ผม72ปีเดี๋ยวเดือนสิงหาคมก็ได้73แล้ว เขาบอกอาจารย์ลองดูหน่อยเดี๋ยวเขาก็เลย สอนพื้นฐานให้ผมนี่เป็นวันแรกกำลังมาลองดูตื่นเต้นมากเลยเขาบอกอาจารย์ยังไม่ต้องใส่น้ำหนักหรอกเอามันเหล็กเปล่าๆก็จะตายห่าอยู่แล้วปกติผมชอบแต่ว่ายน้ำเขาเห็นอาจารย์ว่ายน้ำบ่อยอาจารย์หลอดนี้ที่เขาบอกท่าแรกอันนี้บอกมันช่วยเล่นแล้วมันทำให้ดูดีผมก็เลยบอกเขาบอกดันเดีย เอาหนึ่ง สี่ ห้า อาจารย์มา5 ครั้งพอ เดี๋ยวดูดิมันดึงดึงเลย ดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง มันก็ดึงดึงได้นะ เขาบอกจากอาจารย์มานี่เขาบอก ตอนนี้ครูผู้ฝึกเข้าที่อยู่ของเราอีกยังยืนขำยืนหัวเราะอยู่นะ อย่าหัวเราะกูเขินไอ้ห่า เล่นเหล็กเปล่าเนี่ยกล้องยืนสองด้านเขาบอกตรงนี้เล่นแล้วมันจะบริหาร กล้ามแขนกล้ามปีกเอ๊ะแล้วเราจะมีปีกเขาไหมเนี่ย แบบเขาบอกอาจารย์เอาแค่5 ครั้งก่อนนะ ดึงหน้าหน่อยหนึ่ง 2 3 4 5เขาบอกมันจะทำให้กล้ามปีกออก แล้วก็ยังแนะนำให้ผมมาดึงไอ้เนี่ยเขาบอกดึงให้กล้ามปีกออกเขาบอกอาจารย์ทำนี้ดึงอย่างนี้ ดึงไม่ผลักนะเขาบอกให้ดึงเขาบอกอาจารย์ทำอย่างนี้เขาทำตาม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วอาจารย์ก็มาเสานี้มา หาเสากลับเล่นนะเอาอาจารย์ทำนี้เลยนะ เขาก็บอกเอาหนึ่ง โอ้ยผมท่าเดียวกันอย่างไรอ่ะ ก็คือเอาตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 9 10แต่แล้วผมก็เดินมาตรงนี้ เอากล้องส่องมาเนี้ยกล้องอยู่นี่เลยอ่ะจะได้ไม่เห็นกล้องเลยตรงกล้องอยู่ข้างเนี่ย ผมก็เลยบอกตามนี้เขาบอกอาจารย์ครับ ไม่ได้เหล็กเปล่าเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ไหวนะครับผมบอกผมก็ทำท่า ไม่ไหวหรอกก็คือ ผมก็คงทำนี้ได้นะท่านี้นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อฝั่งนี้10ให้อย่าปวดท้องไม่เอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะมีปีกขึ้นเหรอเขาไหมเนี่ย ที่กูเจอเลย ใครก็ได้ช่วยปูที ดึงดึง ดึงดึงแล้วทำเขาก็สอนผมวิธีทำให้นมเต้นเขาบอกให้เกร็งเนี่ย ดึงดึงเขาบอกดึงซ้ายดึงดึง ดึงดึง ดึงดึง เขาสอนผม ครูฝึกที่นี่เขาใจดีมากเขารู้จักกันดีเขาก็เหมือนลูกผมเขาบอกอาจารย์ค่อยเป็นค่อยไป พระพุทธเจริญครับก็ผ่อนคลายหลังจากพูดคลิปธรรมะไปแล้วแล้วก็เมื่อกี้ตอนถ่ายมันติดพัน ผู้กำกับก็บอกอาจารย์ ออกกำลังกายนี่มันมืดแล้วอาจารย์เขาไม่ใส่แว่นกันบอกตายหากูลืมกูใส่ไปแล้วกูไม่ถอดแล้วกูอยากลอง แล้วตอนนี้ แล้วทำไงทำเอวคลอดเอวคลอดคุณนายดึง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  นะตอนนี้ก็เลยรู้แล้ววิธีการออกกำลังกายมีมากมาย ผมจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเพราะว่าจะต้อง ให้มันแข็งแรงเพื่อช่วยคนหรือสัตว์แล้วก็อีกอย่างที่เคยทำคือว่า ผมชอบนั่งนี้อยู่แล้วนะ ผมจะนั่งอย่างนี้วันละประมาณ3 นาทีนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย นั่งวันละ3 นาที โอ้อาทิตย์หนึ่งก็ทำประมาณ3 ครั้ง มันก็เหนื่อยเพราะคนแก่เพราะผมต้องการให้ขามันแข็งแรงนะ3 นาที เสร็จแล้ว ก็มานั่งหอบที่โครงบานอีก10 นาทีนั่งพัก ครูผู้ฝึกสอนก็บอกอาจารย์ ต้องกินมากกว่านี้นะและอาจารย์ต้องเพิ่มน้ำหนัก อย่างน้อยต้อง62 กิโลขึ้นไป 5 7 5 8 5 9ผมเพิ่ม6 กิโล โอ้ยไม่ไหวหรอกเพราะผมชอบผอมๆเพราะมัน ที่บอก ดึงดึง ดึงดึง เนี่ยความไม่ดึงดึงเนี่ยผมเขาหันให้ผม คือผู้ฝึกสอนเนี่ยคุณก็เหมือนนักออกกายเลยหัวนมปีนเขา เบลอเขาเพิ่งอายุ40เขาบอกเขาเล่นมาประมาณ20 ปี ผมเล่นมาประมาณยังไม่ถึง15 นาที เนี่ยเขาทำดึงดึงผมเรียนแบบอะไร อ่ะดึงคู่ อ่ะดึงคู่อ่ะคลิกกันนะดูดึงคู่ดึง ดึงคู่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  ทุกท่านเลยครับผักซ่อมมานี้ครับผม ก่อนจบคลิปนี้อยากบอกว่านี่ไม่ใช่การสอนออกกำลังกายนะครับอย่าเลียนแบบผม ผมทำคลิปเพื่อผ่อนคลายดูสนุกเพราะว่าผมแก่แล้ว ก็มีคนเคยถามผมอาจารย์แดงดูแลสุขภาพยังไงก็เจอคนที่มีอายุอาจจะ40 50ด้วยความรักและเมตตาผมบอกว่าที่บ้านผมใต้ถุนคอนโด มันมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีไอ้อย่างเงี้ยแต่ไอ้อย่างเงี้ยไม่เล่นรู้มันหนักแล้วเล่นไม่เป็นแล้วเราไม่ดูแขนผมมันมีกล้ามผมผอมผมเป็นคนแขนเล็ก นะฮะ แต่ผมชอบว่ายน้ำกับเล่นโยคะ แล้วก็ย่อๆอย่างนี้เพราะผม ไม่ได้มีเจตนาจะไปสร้างกล้ามเนื้อให้กล้ามมันใหญ่ขึ้นมาที่ไหน เพราะว่าเขาบอก ผมถอดเสื้อให้เขารู้เขาบอกอาจารย์พอจะมี พอไหวบ้างอาจารย์พอจะมีดึงดึงนิสนิสอาจารย์พอจะเล่นให้มันนมขึ้นปีกเปิดขึ้นบ้างเขาบอกเหมือนมันเหมือนปีกไก่ปีกละ5 บาทประมาณนั้นนะ ครูคนสอนเขาเก่งมากเขาบอกว่าเนี่ยดึงอย่างนี้อาจารย์ดึงอย่างนี้ทุกวันเนี่ย วันละ10 ครั้งพอปีกมันยืดออกมา โอ้ผมชอบอะไรท่านี้เพราะว่า ผมอยู่ในห้องผมก็ทำได้แค่ดึงกับ อะไรก็ได้เสาบ้าน ดึงกับเสาบ้านอย่างนี้ นะ มันน่าจะขึ้นเหมือนกันนะดึงกับเสาบ้านก็ได้ จับนี้นะ ประมาณนี้แหละฮะ ดึงกับเสาบ้าน อันนี้พูดเลยนะครับผมอันนี้คุณอย่าไปเลียนแบบอะไรผมไม่ได้มันทำสนุกนะครับผมนะครับท่านเจริญครับก็คลิปนี้สั้นๆก็ คุยกันด้วยความรักและเมตตา เป็นการ นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นแบบนี้จากนี้ไปนี่คงจะต้องเป็นแฟนประจำเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ที่รู้คือผมชอบว่ายน้ำมากกว่าแล้วก็เล่นโยคะเพราะว่าหนึ่งมันไม่มีแรงต้านผมกลัวบาดเจ็บไอ้การไปยกลูกตุ้มลูกเหล็กเนี่ยเห็นหนุ่มๆเนี่ยพอเย็นๆมา สักบ่าย 3 โมงโครงเครงโครงเครงวิ่งกัน ลงมาตรงนี้เฮฮาเจียวจ้าวเพราะว่า รู้จักกันหมด บอกอาจารย์แดงมาแล้วบอกปูไม่ได้รู้ปูนั่งรู้เฉยปูไม่ไหวมันเบิดไฟแล้วเล่น guitar ดีกว่า นะเอาละครับก็ชี้ให้ดูว่ายังไงก็ ดูความรักและเมตตาขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะฮะ ผม72 ปีแล้วผมยังทำอย่างนี้ได้วันนี้ก็คือตรงกับวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนปี 2565 นะครับ ก็สุขภาพเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญดูแลให้ดีเมื่อคุณผมเคยบอกเขาว่าอยู่อย่างนะ ผมบอกเลยว่าความรวยที่แท้จริงคือรวยสุขภาพ อยู่อย่างเจ็บป่วยให้น้อยที่สุด แล้วเรื่องการกินอาหารสำคัญมากผมเป็นคนมีวินัยเนี่ยสูงมากเลย นะทุกอย่างผมนี่เนี้ยไปหมดเลยเพราะคุณไม่เคยอยู่ใกล้ผม ชีวิตผมสบายกว่ามหาเศรษฐีนะที่จริงผมอยากได้เอาอะไรเนี่ยมันได้จะเรียกว่าล้นโลกแล้วหรืออะไรไป แต่สุขภาพเนี่ยต้องสร้างขึ้นมาเองเพราะผมต้องการอยู่นานๆเพื่อฉุดช่วยคนหรือสัตว์ขนสัตว์เข้านิพพานในชาตินี้ให้มากที่สุดผมจึงจำเป็นต้องออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำเล่นโยคะก็พอแล้วแต่พวกนี้ไม่กล้าเล่นเพราะกลัวว่ามัน มีการใช้น้ำหนักมันจะกระทบสร้างเป็นไรเพราะ72 ปีจะเป็น ครูฝึกเขาบอกอาจารย์ต้องเพิ่มน้ำหนักอย่างไร6 กิโลโอ้ยเอาตอนนี้5-7 กิโลมันก็ผอมกำลังดีแล้วคุณดูดิเอวคลอดผอมแต่มันผมชอบตรงอันแน่ ผมชอบมันดึงดึงเนี่ยดึงดึงชอบดึงดึงไม่ว่านะครับที่รักจ๋าเอาละครับ ก็ พูดกันด้วยความรักและเมตตา ความรวยที่แท้จริงคือรวยสุขภาพนะครับรวยสุขภาพไม่ต้องเสียตังค์ให้หมอไม่ต้องเอาเงินไปให้หมอกินดูแลตัวเองให้ดีออกกำลังกายพอเหมาะสมกินอาหารที่พอเหมาะสมกับตัวเองมีวินัยกับตัวเองนะแล้วก็อันที่สองคือหนึ่ง จงอย่ามีหนี้สิน ชีวิตคุณจะมีความสุขอย่างยิ่งแบบชาวโลกทั่วไปคือหนึ่งป่วยให้น้อยที่สุด หาหมอให้น้อยที่สุดสองอย่ามีหนี้สินแค่นี้เองคือสิ่งที่ผมชอบบอกคนอยู่เสมอ เงินไม่ใช่ความสุข <laughs> ผมมีเยอะแยะไม่ใช่หรอกความคิดปรุงแต่งนะฮะคุณและคุณเอ๋ยนะครับพูดวันนี้ก็ไม่ว่ากันเลย ดึง อันนั้น อันนั้น ดึงนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับว่า ทุกคนเกิดมาต้องตาย ต้องฟังธรรมะ จนกว่าจะรู้ทิศจนกว่าจะกระตุกจิตกระชากใจรู้ทิศขึ้นมานั่นคือย่างก้าวเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบันถือว่าตกกระแสแล้วยังไงก็ไม่ผิดทางสำหรับคลิปนี้ต้องกราบขออภัยด้วยที่อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสุภาพโป๊ะไปหน่อยแต่ความจริงเข้ามานี้เขาบอกจริงๆเขาห้ามถอดเสื้อนะเขาให้ใส่แต่ผมว่าตอนนี้เขากลับไปหมดแล้วครูฝึกเขายืนยิ้มอยู่ข้างนอกนู่นสองคน ก็ดูไม่มีคนผมก็เลยถือโอกาสขออนุญาตถอดเสื้อนิดนึงเพราะว่าอยากจะโชว์ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นะครับอาจารย์นะครับผมดูธรรมะอาจารย์แล้วเยอะนะครับผมด้วยความรักเมตตาครับขอบพระคุณมากนะครับที่กรุณารับชมจนจบด้วยความรักเมตตา กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม